ก็มีแบบมีคนข้องใจให้ว่าไอ้ Team Fortress 2นี่มันโหลดยังไงนะฮะหรือว่า
ก็มีวิธีอย่างนี้นะฮะ
แบบ
ก็
คุณไปโหลด Steam มานะครับนะโหลด Steam มานะฮะ
ไปควักแล้วก็ไปควักจากตูดพ่อมึงนะฮะ
ถุยนะฮะโหลด Steam มานะครับบางคนก็แบบพิมพ์ในเว็บไปเลยนะครับนี่ อ๋อ นี่นะฮะ มันอะไรกันเนี่ยเอาขออนุญาตหนึ่งครับ
ให้เขาเล่นไม่ได้ว่ะ
เอาไม่รู้ นี่ เดี๋ยว นี่นะฮะ Team Fortress 2นะครับ
เน็กช็อตดีกว่า
นี่ครับ Team Fortress 2ดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยคลิกที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อ๋อหน้านี้ก็มีคำว่าเล่นเกมนะครับเล่นเกมกดไปนะครับนี่ก็ถามว่าคุณมีคุณไม่มีทำให้คุณกดไปนะครับ คุณกดไปปุ๊บคุณกดไปเรื่อยๆครับมันก็จะมีแบบให้คุณดาวน์โหลด Steam นะครับแล้วถ้าคุณไม่คุณกดไปคุณไม่มีคุณก็กดว่าไม่มีนะครับ
ก็จบเลยนะครับ
แล้วพอคุณกดไม่มีนะครับ
พบกับตอนหน้า
คุณนะ <laughs> บอกตอนหน้าอ้าว
นี่เราจะมาแดกไส้อั่วกันนะฮะ
เนี่ยครับทีนี้มันก็ขึ้นมาครับ ขึ้นมาเสร็จคุณก็โหลดแล้วก็คุณก็ลงแค่นั้นเลยจบนะครับโอเคครับ
เย้
ก็บ๊ายบายกันนะครับสวัสดีครับ